เหตุไรที่ ซี อี โอ ของ Cardano นะครับ ได้ปฏิเสธการ ออกหนังสือเดินทางและเรื่องของวัคซีนด้วยนะครับ ที่ อ่ามันเป็นโครงการของรัฐนะครับ แล้วทางรัฐบาลเขาก็อยากให้ไอ้เทคโนโลยี Blockchain เนี่ยมันมีการโค้ดมีการ list นะครับ และการบันทึกสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนนะครับ และออกมาเป็น Passport ด้วยนะครับ ก็คือเป็นเหมือนโครงการที่สามารถอ่านจาก Blockchain ได้เลยนะครับ ฉะนั้น ในเนื้อหานี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมหลังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ โอเคครับ เราก็มาสู่โครงการการเข้ารหัสลับนะครับ หลายโครงการรวมถึงไอคอนหรือ ไอ ซี เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ และ VeChain นะครับ หรือที่เราเรียกว่า เวท นะครับ วี อี ที เนี่ยนะครับกำลังเปิดตัวฟีเจอร์เพื่อรองรับหนังสือเดินทางของวัคซีนนะครับ แต่ Cardano ปฏิเสธนะครับว่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในระหว่างการสตรีมสดนะครับ หรือไลฟ์สดของชาวฮอว์กินสันนะครับ ซี อี โอ ของ Input Output Global เนี่ยหรือ ไอ โอ จี นะครับ ได้สะท้อนความวิตกนะครับของคนจำนวนมาก ได้กล่าวว่าเขากังวลว่าหนังสือเดินทาง ของ อ่าที่มีการ อ่าของที่มีการระบุนะครับว่าจะมีการ อ่าระบุเกี่ยวกับว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วนะครับ เอ่อเขากลัวว่ามันจะ เกินนะครับ ความข้อมูลเนี่ยความเป็นส่วนตัวไปนะครับเขาถึงได้ปฏิเสธนะครับโดยชาวนะครับเขาได้บอกงี้ว่าข้อกังวลใหญ่เบื้องเบื้องหลังนะครับเกี่ยวกับหนังสือเดินทางที่มีการบันทึกเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนด้วยเนี่ย พวกเขาเนี่ยกลัวว่ามันจะล่วงล้ำความเป็นส่วนตัวนั่นเอง ฉะนั้นในโลกการ โลกของวัฒนธรรมนะครับในความเป็นตะวันตกเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเรื่องของการเป็นส่วนตัวมีการเซ็นเซอร์นะครับดังนั้นมุมมองของฮอว์กินสันเนี่ยก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตรงนี้นะครับและยิ่งไปกว่าบุคคลที่มีความรู้มีชื่อเสียงนะครับกล้าพอที่จะท้าทายเรื่องเหล่านี้นะครับที่จะออกมาพูดด้วยกันว่าเอ้ยตกลงแล้วอ่ะเทคโนโลยี Blockchain เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ควรจะใช้ อะไรนะครับในความเหมาะสมของความเป็นอเมริกันชนหรือความเป็นส่วนตัวนั่นเอง ฉะนั้นเขาเราต้องมาตั้งคำถามว่าทำไมต้องมีหนังสือเดินทางวัคซีนนะครับเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าการมีหนังสือเดินทางวัคซีนเนี่ยเป็นการที่เราทดสอบนะว่าเราฉีดวัคซีนมาแล้วเราก็จะสามารถเดินทางข้ามประเทศต่างๆได้นะครับ แต่หนังสือเดินทางวัคซีนเนี่ยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยก็คือหมายถึงว่าระบบที่แสดงตัวว่าบุคคลได้รับการฉีดวัคซีนนะครับป้องกันโควิด สิบเก้า หรือไม่นะครับรัฐบาลก็จะมีการ แนะนำนะครับให้พวกเขารู้จักนะครับเพื่อจะสามารถเดินทางข้ามพรมแดนได้นะครับแล้วก็ ใครเราก็ป้องกันนะครับเรื่องของสุขภาพที่คนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็จะเสี่ยงน้อยกว่าคนไม่ฉีดนะครับฉะนั้นแม้ว่าหนังสือเดินทางจะหมายถึงการเดินทางข้ามพรมแดนแต่บางประเทศเช่นฝรั่งเศสได้ขยายข้อกำหนดให้เป็น บัตรสุขภาพนะครับสำหรับการใช้สาธารณะในประเทศเช่นร้านอาหารหรือคอนเสิร์ตนะครับคือว่าถ้าเกิดเป็นฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะต้องมี บัตรเฉพาะเจาะจงไม่ใช้ Passport นะครับฉะนั้น เมื่อคำนึงถึงสิ่งนี้ความกังวลหลักนะครับในเรื่องนี้คือเรื่องของวัฒนธรรมด้วยนะครับและก็เรื่องของ ผู้ที่มี การคุ้มกันนะครับเท่านั้นที่จะได้รับอนุญาตนะครับที่จะสามารถเดินทางข้ามพรมแดนคือคนที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับก็จะสามารถเดินทางข้ามพรมแดนได้แต่นอกเหนือจากประเด็นทางด้านความเป็นส่วนตัวนะครับหรือว่าทางด้านศีลธรรมเนี่ยในการบังคับฉีดวัคซีนแล้วบางคนยังแสดงความกังวลว่าการจัดเก็บข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคล ในระบบดังกล่าวด้วยนะครับว่าจะเป็นส่วนตัวหรือไม่นะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม การชี้ให้เห็นถึงว่าการใช้เทคโนโลยี Blockchain เข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้ผลเพราะอะไรครับเพราะเขากลัวว่า พวกข้อมูลเหล่านี้ไม่สามารถปลอมแปลงบน Blockchain ได้และไม่สามารถแก้ไขได้เมื่อเขียนแล้วนะครับดังนั้น Blockchain เนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับคือว่าสมมุติว่าเราเราฉีดวัคซีนนะครับสักหนึ่งเข็มพอบันทึกไปแล้วนะครับเราก็ไม่สามารถจะแก้ไขการฉีดวัคซีนอีกหนึ่งเข็มได้นะครับยิ่งไปกว่านั้นอีกคือเฉพาะบุคคลที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นจึงสามารถเข้าถึงข้อมูลคีย์ส่วนตัวได้คือข้อมูลของ Blockchain อะนะครับก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรนะครับเนื่องจาก เรื่องของ ข้อมูลอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องมีความเป็นส่วนตัวด้วยกันกันนะครับด้วยเหตุนี้นะครับเทคโนโลยี Blockchain จึงถูกยกย่องว่าเป็น solution ที่เหมาะสมที่สุดในการบริหารเรื่องของ อ่า Passport และก็เรื่องของวัคซีนนะครับแต่อะไรที่เหตุผล Cardano ไม่มีส่วนร่วมตรงนี้นะครับทางนั้นฮอว์กินสันได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังสือเดินทางนะครับหรือ Passport กับวัคซีนนะครับที่มีวัคซีนที่มีการฉีดวัคซีนเนี่ยระบุว่านะครับซึ่งแสดงความไม่พอใจเกี่ยวกับการหารือนะครับเกี่ยวกับการทำให้พวกเขาเนี่ย ต้องเปิดเผยข้อมูลบางอย่างเป็นสาธารณะนะครับคือว่าคนบางคนก็ไม่อยากที่จะเปิดเผยข้อมูลนะว่าเป็นสาธารณะสาธารณะนะครับอย่างเช่นว่าคุณฉีดวัคซีนฝั่งไหนนะครับฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนฝั่งอเมริกาฉีดวัคซีนฝั่งจีนหรือฉีดผสมอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับอย่าเพิ่งดราม่านะครับแต่ว่าเขากำลังจะ ระบุตรงนี้นะครับว่าวัคซีนเนี่ยจริงๆมันก็มีฝั่งของมันนะนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง อ่า อ่ายี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้นะครับฉะนั้นการบันทึกใน Blockchain เนี่ยมันจะต้องมีการระบุ ด้วยกันหมดทั้งนั้น ฉะนั้นความกังวลที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่หลายประเทศเนี่ยพูดคุยการใช้หนังสือเดินทางที่ต้องมีการระบุเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นเกณฑ์ในการ ที่จะสามารถเดินทางได้นะครับหรือใช้ชีวิตสาธารณะเนี่ยนะครับทั่วไปเช่นกินข้าวในร้านอาหารไปไนท์คลับไปร้านกาแฟร่วมคอนเสิร์ตนะครับการชุมนุมสาธารณะใดๆอ้างถึงปัญหาเรื่องด้านสุขภาพนะครับแล้วก็สาธารณสุขเท่านั้น ฉะนั้นทางชาวฮอกินสันเขากล่าวเสริมว่าแม้จะทำการเช่นนี้ก็อาจทำให้ประโยชน์ทางด้านสุขภาพอ่ะเป็นเรื่องของระยะสั้นเลยนะครับแต่ความกังวลนะครับของเขาคือ เรื่องของการเปิดข้อมูลนะครับเป็นเรื่องของส่วนตัวในชีวิตของแต่ละคนนะครับ ดังนั้นชาวก็บอกว่าความกังวลอย่างลึกซึ้งนะครับของ ของเขาเนี่ยคือโครงสร้างพื้นฐานดังกล่าวหากใช้กำจำกัดนะครับเสรีภาพในการเคลื่อนไหวจะเป็น การทำให้กลไกการปฏิเสธนะครับผู้ที่มีความคิดแบบเผด็จการนะครับคือแบบว่าพวก คือพวกที่ชอบควบคุมนะครับว่า ประชาชนต้องไปอย่างนู้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าวัฒนธรรมตะวันตกนะครับเขาฟรีอยู่แล้ว คือไม่มีการควบคุมนะครับเหมือนประเทศเรานะครับใครจะฉีดก็ฉีดไม่ฉีดก็ไม่ต้องฉีดนะครับเพราะบางคนเขากลัวๆว่าถ้าเกิดเขาได้รับวัคซีนเขาจะตายอะนะนะครับถ้าเกิดระบุอย่างนั้นนะครับชาวเลยตัดสินใจนะครับว่าเออมันก็เป็นข้อมูลส่วนตัวนะเขาขอออกจากโครงการนี้ละกันนะครับไม่ระบุนะเพราะว่ามันจะเป็นการทำลาย ความเป็นเสรีภาพของคนนะครับที่จะเข้ามาใช้บริการสาธารณะในร้านอาหารใน คอนเสิร์ตในอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีการระบุอย่างนี้ขึ้นมาจริงๆนะครับคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็เขาต้องการที่จะ ไม่ต้องการที่จะฉีดยาเขาก็ไม่สามารถที่จะใช้ เหตุผลนะครับในการดำรงชีวิตอยู่กับสาธารณะได้นะครับฉะนั้นชาวก็เขาก็ออกมาปฏิเสธตรงนี้แหละนะครับเขาก็กลัวว่ามันมีการใช้นะครับในการรัฐบาลเอากฎพวกนี้มาเป็นข้อระเบียบต่างๆหรือคนที่มีอิทธิพลนะครับมีอำนาจในสังคมก็เอามาใช้เป็นกฎระเบียบจนทำให้ หลายคนเนี่ยขาดการเข้าถึง การซื้อขายนะครับหรือว่าสิทธิเสรีภาพบางอย่างนะครับฉะนั้นชาวฮอกินสันก็ตัดสินใจแหละนะว่าเขาจะไม่เข้ามาร่วมนะครับโดยที่ก็ทางรัฐบาลเขาก็คงคิดแล้วแหละนะครับว่าถึงแม้ว่าทาง Cardano นะครับจะไม่เข้าร่วมแต่เขาก็เอาคนอื่นๆเข้ามาร่วมนะครับเพื่อจะทำให้ Blockchain เนี่ยสามารถใช้ได้ง่ายนะครับแล้วก็รวดเร็วกว่า Passport ที่มีการระบุเขียนถึงว่าการฉีดวัคซีนนะ นะครับฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็สรุปประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสามารถติดตามชมได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีทั้งหมดหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มนะครับ แล้วก็ใน Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ สามารถเข้ามาได้เลย เพราะในกลุ่มนี้นะครับ ก็ เข้ามาแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ เพื่อทำให้มุมมองในการลงทุนของท่านเนี่ยกว้างขึ้นนะครับ ก็ลองเข้ามาได้นะครับ พูดคุยกันนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ เราก็มีกลุ่มคือกลุ่ม Signal ก็จะช่วยท่านนะครับ ไม่ว่าจะเทรดรายวันตลาด spot ตลาด future สามารถทำได้หมดเลย แนะนำว่าให้ทักมาที่เพจนะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง คิว อาร์ Code กับลิงก์ให้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็หวังว่า Cardano หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ คิว อาร์ code ตรงนี้
Copycat.